สวัสดีครับ วันนี้ร้าน M Biker Shop พระรามสองนะครับ วันนี้ทางร้านภูมิใจเสนอนะครับ กับเจ้า Sport Touring นะครับ Suzuki สายคนบ้านะครับ Gsx-s หนึ่ง พัน F นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Sport Touring Full Fairing นะครับ รถสีเดิมสวยนะครับ เครื่องเดิมโครงเดิมสีเดิมนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะครับผม ยางหน้าหลังใหม่นะครับ เครื่องเดิมโครงเดิมนะครับ ปั๊มหน้า เอ็ม โฟร์ สีดำครับ จากโรงงานครับผม สภาพเดิมๆนะครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีนะครับ สีสวยครับ ลองฟังเสียงเครื่องนะครับ เงียบกริบครับ สนใจลองเข้ามาดูของรถของทางร้านได้นะครับ มีให้เลือกหลายคันหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ หลายราคาหลายเรทราคานะครับ เสียงเงียบมากนะครับ ได้ไปก็ใช้ยาวๆเลยครับคันนี้ โอเคครับ สนใจยังไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับผม จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทักมาคุยกันนะครับ สวัสดีครับ